ใส่ไปเลยอีกรอบ ค่อยๆมา เอาที่เหลือไปเลยค่ะ ใต้ลูกไม้ระวังมด
ยี่สิบอันนี้กะละมังหนึ่งได้กี่กิโล
พอเนี้ย หนึ่งกะละมังเนี้ยที่เราใส่มาเนี่ยก็เหมือนกับเราใส่ในนี้ไป แต่อันเนี้ยเราจะขยายได้สองกะละมังแล้วอะค่ะ
มาเอาใหม่
แยกระหว่างตัวกับอ่า แล้วยังมีความชื้นอยู่มันก็จะออกทางนี้ค่ะ อันนี้มันยังมันมีความ ค่ะ
รอดแล้วมันไม่ดุกมือแล้ว
สงสัยพอมันออกลูกอะไรมันก็เหลือตัวเล็กแล้ว
ไม่ใช่มันออกไปแล้วนะมันออกไปแล้วเที่ยวนึงมันเป็นตัวเล็ก
เราควบคุมการผลิตนะคะ เออที่เราจะรับมาเนี่ยเออคือหนึ่งในในในประชุมกันปีละสองครั้งอย่างเงี้ยแล้วเราก็คุยถึงหลักการบริหารเราไปถึงไหน
ก็มีน้องที่อยู่ปตทนะคะก็น่าจะคุ้นเคยกับท่านเป็นอย่างดีนะคะมาร่วมที่จะดูแลพาเราเติบโตไปแล้วก็ขอบพระคุณนะคะเจ้าของฟาร์มที่
ไม่มี เดินดูได้อะ เดือนแต่ เลี้ยงแบบโรงเรือนเปิดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
พอเลี้ยงในในในบ่อ
เนี่ยโรงปตทที่เขาเข้ามา เนี่ย ไม่ซื้อทุกอย่างนี่คือเขาสนับสนุนมาหมดเลย
อ๋อปตท
ตั้งแต่ตั้งแต่ตัวนี้ตัวนี้กระมังเลี้ยงชุดเลี้ยงแล้วก็ชุดเนี้ยชุดที่แล้วก็จนเป็นแพ็กเกจที่มันเป็นบรรจุถุงอะ
อืม
ค่ะ ตัวนั้นนะเขาก็ให้มาทั้งหมดอีตัวนี้อีกเนี่ย นี่อีกพันกับลูกอันนี้ก็เขาให้มหาลัยเชียงใหม่เข้ามาพัฒนาหนูต่ออันนี้สิบมิถุนา อันนี้สิบ สิบแปดวัน
เราต้องเลี้ยงจริงๆกี่วัน
ประมาณยี่สิบกว่าวันก็ได้แล้ว
ยี่สิบวัน
ยี่สิบกว่าวันอย่างเราใส่ขี้วัวไปสามกิโลอย่างเงี้ยครึ่งกะละมังก็ประมาณสามกิโล
อ่า
แต่เราจะได้ขี้ไส้เดือนแค่หนึ่งกิโล
ย่อยเป็นเล็กๆเล็กๆเลย
ย่อยๆไปเล็กๆๆแบบเหมือนก็
ก็เลยน้อยลง
ก็เลยน้อยลงก็เหลือมาเป็นขี้ไส้เดือนอีกแค่หนึ่งกิโล
ที่ได้เดินจริงๆเลยนะไม่มี
ค่ะขี้ไส้เดือนค่ะไม่มีขี้วัวแล้ว
ขี้งัวละ
ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้อาศัยอยู่บ้านพักราชการตำรวจทีนี้ในส่วนของเราเราอยากมีที่อยู่เป็นของตัวเองก็ที่ตรงนี้เป็นที่รกร้างไม่ไม่สามารถทำกินอะไรได้ ทางทางเข้ามาก็ไม่มีมาบุกเบิกก็อาศัยรถแมคโครแหวกทางเข้ามาให้ทางเทศบาลก็จะเอาเด็กปฐมวัยอะค่ะเด็กเด็กในในช่วงของปฐมวัยเข้ามาเรียนรู้เมื่ออย่างเมื่อต้นต้นปีนี้ได้มาเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนเรียนเรียนรู้ในเรื่องของการเพาะปลูกพืชโดยไม่มีสารเคมีเข้าไปอะไรอย่างนี้ก็เราจะได้กลุ่มกลุ่มคนพวกนี้ค่ะและทีนี้ทางเทศบาลเขาก็เอาไปเข้าแผนแผนพัฒนาต่อกับเด็กในชุดต่อไปอะค่ะ เพราะเราจะขยายผลได้ดีก็คืออยู่ในช่วงวัยเด็กค่ะ วันนี้ก็เป็นข้อดีใช่ไหมที่เราได้มีนักวิชาการเข้ามาด้วย เออมาส่งเสริมให้เขาได้เขาได้มีความรู้ไป เออมีความรู้ในเรื่องของการใช้มูลไส้เดือน การผลิตมูลไส้เดือน และสร้างมูลค่าให้กับตัวเองได้อีกเนี่ย มันมันเป็นข้อดีของการที่ว่าเราได้บุกเบิกขึ้นมา